ตอนนี้ใบไม้กำลังร่วงค่ะ นี่ค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วจ้ะ จากสีเขียวเป็นสีเหลือง เป็นสีแดง เฮ้ย เนี่ยค่ะ ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง ร่วงเต็มแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็จะมีรถของรัฐบาลนะคะ มาเก็บ เขาเก็บไปไปแล้วรอบนึงจ้ะ เขาก็จะเก็บจนใบไม้มันร่วงหมดแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เก็บมันลื่นค่ะ ลื่นทำให้อันตรายนะคะ จะมีสีแดงด้วยค่ะเนี่ย สวยๆเนาะ ก็สวยไปอีกแบบนึง วันนี้ผัดไอ้มาม่าค่ะ กำลังผัดไก่ค่ะ ผัดมาม่านะคะ แล้วก็ เฮ้ย นี่นะคะ เส้นมาม่า ก็ลวกแล้วค่ะ โอ้ มันเป็นไอ้ควันอ่ะ เฮ้ย ฮัลโหล มันเป็นควันอยู่โทรศัพท์แม่ บิเดีย นี่จ๊ะเอ๊ะ ทำไมผมเป็นแบบนี้ <laughs> เห็นไหมมาม่าจะทำอะไร นี่ค่ะ กิ๊บก็มีมาม่านะคะ เอ่อ ต้มแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอาหารน้องบิเดียนะคะ มันฝรั่งแล้วก็เนื้อแล้วก็มะเขือเทศค่ะ โอ้ยโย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 ยส่วนอันนี้ เอ้ยอยากกินไหมปลาหมึกค่ะ เดี๋ยวจะลาบ เดี๋ยวแม่จะลาบปลาหมึก เนี่ยค่ะ จะมีปลาหมึกแล้วก็กุ้งค่ะ โอ้บิเดียอยากจะกินปลาหมึกเหรอ นี่ ปลาหมึกกุ้ง แล้วก็นี่จากเครื่องลาบ ข้าวคั่วพริกหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักใส่ผัดมาม่าค่ะ เอาแบบง่ายๆค่ะ แล้วก็นี่ก็เตรียมกินกับเอ่อลาบปลาหมึกค่ะ จะเป็นยังไงไม่รู้นะคะ วันนี้ลาบปลาหมึกกิ๊บ <laughs> เฮ้ยพ่อลูกอ่อน อะไรลูก
Eten. Allemaal eten.
ตัวใหญ่เอสโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ผักก่อน กิ๊บก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวไปด้วย <laughs> ต้องขออภัยนะคะ เฮ้ย เด็กน้อย ลูกค้านะคะเดเซอร์ไซกรันเตินนะคะ กรันเตินนี่เดี๋ยวก็ไปรอที่โต๊ะกินข้าวได้เลยนะคะ กรันเตินเดี๋ยวมาใส่ผักผัดนี่ก่อน ผัดผักแป๊บเดียว
Komkommer. Komkommer.
อะไรคะ
Kannst du
วันนี้กินง่ายๆค่ะ ผัดมาม่า อันนี้ก็เป็นน้ำซอสนะคะ มาขีเนาะ น้ำซอสมาม่า โอ้ยถุงเอาไปทิ้งขยะแล้วอ่ะสกัดอีเฮพลาสติกไอ้ปันมาคีดา เวฟโกย
Ja.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผัดมาม่ากิฟแล้วก็ลาบปลาหมึกจะเป็นยังไงวันนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟขอผัดก่อนนะคะผัดมาม่าง่ายๆค่ะ วันนี้ใส่อกไก่ค่ะ เอ๊ะเปิดว่าเสร็จเดี๋ยวกิฟก็จะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขอทำลาบก่อนนะคะ อีกยูอินฟิสลาเดอร์มาค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยกิฟก็จะทำแบบรวดเร็วนะคะ ใส่พริกนะคะ พริกเข้าไป and oh what this เดี๋ยวเอสแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะกลัวเค็มค่ะ ใส่พริกผงเข้าไปเนี่ยจะเหลือแค่นี้ <laughs> อีกเฮฟอันนี้ซูเฟลใส่เผ็ด เดี๋ยวมันจะเผ็ด ข้าวคั่วค่ะนี่ข้าวคั่ว ใส่นิดเดียวจ้ะ เดี๋ยวมันเหนียวเนาะ คงจะน่าจะลาบเหมือนลาบหมูลาบไก่เนี่ยเนาะลาบไอ้กิฟก็ทำครั้งแรกนะคะเนี่ย อืม มีไอ้ปลาหมึกที่ซื้อมาจากตลาดจ้ะเพิ่งเอาออกจากช่องฟรีซแล้วก็มาลวก หอม เอามะนาวก่อนอืมเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเนาะมะนาวล้างมือก่อน ลองคนก่อนเป็นยังไงจะใส่ข้าวคั่วก่อนปุ๊บจ้าเดี๋ยว alles gut นะคะมันจะเป็นยังไงคะลาบปลาหมึก ในน้ำไม่มีเลย ใส่ <laughs> ลูกค้าเดอะกลันตันกิฟใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ เพิ่มความนัวนะคะน้ำลายไหลแล้วบิเดีย มันจะเป็นลาบปลาหมึกยังไงเนี่ยฮะยำปลาหมึกหรือเปล่า นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวใส่นี่ก่อน หอมปุ๊บ Wil je eten, schat? โรเบิร์ตไม่กินปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวลองชิมสักชิ้นก่อน อืม เดี๋ยว อืม น้ำปลานิดนึงจ้ะ มะนาวใส่หมดเลยเนาะ นี่ อุ้ยกลัวมันเปรี้ยว แต่ว่ามันแซ่บแล้วจ้ะ แซ่บแล้ว Lekker. อุ้ย เดี๋ยว ใส่ข้าวคั่วอีกจ้ะ เพิ่มความหอมอีก อืม บิเดียทำอะไรเหมือนหมูเลยอ่ะ
Hoi Pipoloi. Hoi Pipoloi.
ป๊าป๊าเอฟเนี้ยเนี่ยค่ะ เป็นพุทธิปลาหมึก ลาบปลาหมึกกับกุ้งจ้ะ เอาลาบทะเลแล้วกัน ลาบซีฟู้ด โอ้ย น้ำลายไหลละ แซ่บแซ่บแซ่บ มันเหมือนยำเลยเนาะ ลาบ <laughs> นี่ ทำกินง่ายๆนะคะ เบเจเชอร์ ใส่หอมก่อน อย่า เสร็จแล้ว ล้างเดียวเดียว นี่ค่ะ อุ้ย เป็นยังไงคะ เสียอย่างเดียวไม่มีข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยว ตักมาม่าก่อนนะคะ โอ้ มาม่าค่ะ ร้อนๆ อู้เส้นยาวแล้วพี่เดียน้อย นี่ มาม่า นี่ของป๊าป้า อ่ะ นี่ของป๊าป้า So ก็มาซิตันหัวป๊าป้า สกัด
Mhm.
นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อ่ะน้องวิเดียมา ผัดมาม่าก่อน วิเดียนี่ อุ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับ อุ้ย โชว์อีกแล้ว ยำปลาหมึกจ้ะ โอ้ย น้ำลายไหลวิเดีย Ja, zo, beter zo. Omdraaien. Zo.
Wel snel pakken, hè?
Deze kan, hè? Zo. Papa, kom maar eten, hoe anders eh, koud is. Zo, mooi.
อืม ฮัลโหล ต้องเท Yes. Oh. See what? So สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ บ้านทุ่งทิวลิปนะคะ บิเดียบ้านทุ่งทิวลิปนะคะ วันนี้ก็ เอาวัดบิเดีย วันนี้เราก็มีเนี่ยค่ะ
Eten?
เมนูแก้หนาว ไม่ใช่ไม่ เมนูกินง่ายๆค่ะ ผัดมาม่า มากินผัดมาม่าด้วยกันค่ะ อะไรลูก อืม สตรัทเวียเก้าอาหารถ้าไม่รีบกินมันแป๊บเดียวมันก็เย็นค่ะ ใส่เสื้อตัวนี้อีกแล้ว อีกดักเออ dezelfde weer T-shirt อะ โอ้ยแม่ลูกอ่อนจ้ะ
Mhm.
จับได้อะไรก็ใส่มา สังเกต ใส่แต่เสื้อตัวเดียว เออกิ๊บมีหลายตัวนะคะ เดี๋ยวกลัว กลัว กลัวว่าโอ้ยใส่แต่เสื้อตัวเดียว มีหลายตัวค่ะ สีขาวก็สีดำมันใส่สบาย ช่วงเป็นแม่ลูกอ่อนนี่ใส่สบาย
Honger? Hm?
Waar is jouw doek? Eh, doekje? Doek, eh. Oh, hier. Hier. Mm. Even zo. ผัดมาม่าอืมโอ้ยแม่จะทำอะไรก่อนนี่บิเดียกินข้าวหรือให้หนูกินก่อนใส่เฮบ Hoeveel heb ze gedronken เนาะ
Niet zoveel, toch?
Lekker papa
honderdveertig. Ja, prima.
อร่อยไหม
Mhm.
Ziet er lekker uit. โอ้ยเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวกินขอกินปลาหมึกก่อนนี่ทำไมแห้งจังเดี๋ยวคนก่อนบิเดียเดี๋ยวเดี๋ยวแม่กินปลาหมึกก่อนโอ้ยปลาหมึกซื้อมาจากตลาดยังไม่มีเวลาทำจ้ะเพิ่งจะได้ทำกิน
Mm. Lydia?
อืม
Noedels?
อืม อืม
Hapjes.
Lekker. Bidia vindt ook lekker. En jouw meel, waar is jouw meel? Heb ze meel? Oh, wacht even. Bidia, heb geen meel. Papa, even.
Mhm.
Even. เดี๋ยวเดี๋ยวเอานมก่อนลูกแป๊บนึง
Hapje?
บิเดีย heb geen meel.
Wat wil je? De, de trein of het vliegtuig?
เดี๋ยวเอานมให้บิเดีย ก่อน
Tjoeke, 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 tuut, tuut.
เอานมให้น้องบิเดียก่อน
Njang, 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 njang. Meow.
แซ่บป่ะบิเดีย Lekker hè? Lekker.
Happes. Mm.
ฮะโอ้ยอ่ะ
Happes.
มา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 
Mm.
Goed zo.
กิฟก็ขอบคุณคุณลุงคุณป้านะคะ
Meow.
แล้วก็ทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูน้องบิเดียนะคะ แล้วก็ครอบครัวเรานะคะ เราก็เป็นเพจเล็กๆเองนะคะ ก็ ไม่ได้เเป็นเพจใหญ่
Meow.
ๆ นะคะ ก็
Mm. Oei.
<laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เห็นมากดไลค์กดเอ่อ รูปหัวใจให้อย่างเงี้ยก็ก็ดีใจก็ดีใจมากแล้วค่ะ
Mm. Hapjes.
ก็ มันก็มีกำลังใจทำให้ให้เราทำคลิปนะคะ
Hapje.
ทำคลิปมาให้ดู <laughs> เดี๋ยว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 นมเสร็จแล้ว โอ้ย เผ็ดจังเลย
Meow.
เฮ้ย ใบไหน
Tjoeke, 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 tjoek. Tjoeke, tjoek.
Even wachten. Zoveel. ครับโอเคมา
Meow.
มา มาอีก
Mhm.
เอาไปฝั่งนี้ก่อน Zo beter. Hm? Papa moet eten. เนี่ย กิฟก็ขอบคุณมากๆนะคะที่
Mm, nom, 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 nom.
ค่ะที่เอ็นดูครอบครัวเรานะคะ ว้าว ใกล้ๆอีก บิเดียใกล้จะแปดเดือนแล้ว bijna acht maanden ฮะ น้องบิเดียกินข้าวเก่งมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้นี่เด็กน้อยนิสัยเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะเออ รู้สึกว่าจะเป็นตัวของตัวเองขึ้น <laughs> ชอบ แบบว่าเห็นแม่ไม่อยู่ด้วยก็ร้องไห้จ้ะตอนนี้ อยากให้แม่เล่นด้วย อืมเขาอยากให้เราเล่นด้วย อืม อุ้ย ลาบปลาหมึกแซ่บมากเลยบิเดีย อืม <laughs> อืม อืม ขอกินจุ้งหน่อยจุ้ง
Noedels? Wil jij noedels?
อื ม อืม อืม กัดไปอยู่อิงฟิช <laughs> ถามโรเบิร์ตว่าเอาปลาหมึกไหมไม่เอาจ้ะ คนดัตช์เขาไม่กินปลาหมึกกัน กินน้อยมากเลย เอาบิเดียไหมบิเดียไหม ใกล้ใกล้ใกล้ ปุ่นน่ะปุ่นน่ะบิเดีย โอ้
Eten, eten.
บิเดียอยากกินปลาหมึกบ่ลูก
Mm.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเอาทิชชู่ก่อน โอ้ย ป้อนไม่ทันใจเลยน้องบิเดียเดี๋ยวนั่นน่ะโซเล็ก อร่อยมากจ้ะปลาหมึกสดเนาะ อืม Als Bidia volwassen, Bidia mag ook eten. Inktvissalade นะคะเนเธอร์แลนด์เขาเรียก อืมป้อนเขาบ่ทันใจบ่ อีแม่อีแม่เป่าป้อนเขาค่ะแน่วะเด้อ Ik heb nog voor jou, hè?
Mhm. Ja, lekker.
ผัดมาม่าง่ายๆจ้ะซื้อมาสำเร็จรูปแล้วก็ผัด เลยเอาง่ายๆเลย อืม อืม
En die?
ประมาณ อืม อืมอืมอืม เอา อืม ของบิเดียก็เป็นมันฝรั่ง มะเขือเทศเนื้อจากบด ขอกินยำปลาหมึกแซ่บๆนะ
Lekker?
อืม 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 อืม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  เผ็ดอะบิเดีย ทำอะไรลูกเอ้า เอ๊ะจำเจ นั่น ถุงเท้าถอดออกอีกแล้ว เอ้ย
Sokken.
ถุงเท้าจ้ะ กินข้าวก็ถอดออก น้องบิเดียเนี่ย เอ้า
Ze houdt niet van sokken. Hè? Hey. Lekker? Nam, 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 nam. Mmm, nam, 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 nam.
โอ้ย ป๊าป๊า
<laughs>
โอ้ยบิเดีย Kan je even geven? Ik wil
Wacht even, even daar.
Schoon. Ja, wat doe ik nou?
โอ้
Grapje.
โอ้เดี๋ยว
Toeke, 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 toeke. Happers.
เผ็ด
Hele grote.
บิเดียน้อย เอามากินผัดมาม่าก่อน เผ็ดนะบิเดีย โอ้คำใหญ่เลย
Happers.
อืมอืม
Kom. Even wachten hoor.
Zo lekker.
Happers. Ook aan je neus, heel lekker. Aan je neus. Overal. Oh. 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 Mes. Een mes is het.
อืมอืมอืม
Tjoeke, tjoeke, tjoek. Tjoeke, tjoek. Tjoeke, tjoek. Tjoeke, tjoek. Happers. Goed zo.
จุ้งไหม จุ้งจุ้งจุ้ง
Lekker?
อืมอืม
Ja.
ได้แล้ว
Ja. Nog een beetje? Mmm. Mmm. <laughs>
โอ้หิวข้าวมาม่าหิวข้าวมาก
Kijk. Kiekeboe.
อืม
Bijna vol. Buikje bijna vol.
อืมอิ่มยัง
Ik heb nog, maar ik weet het niet. Bijna vol, denk ik. Nog meer?
Ze eet, ze eet alles op, hè?
Happers.
น้องบิเดียกินหมดเลยค่ะ
Wat is dit?
Hm?
Wat is dit voor video?
Tomaten en uh, aardappelen en vlees.
Toeke, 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 toeke. Hoppakee, grote hap.
What the hell?
Oei. Happers.
อืม
Kijk eens. Zitten alle vingers er nog aan?
อืม
Toeke, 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 toeke. Bijna op.
Bijna, ja.
Miauw. Oh, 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 oh.
เป็นยังไงลูก เป็นยังไง โอบอุโซ
Nee, nog niet. Bijna.
ใบหน้าอกใกล้หมดแล้วบิเดียอืม
De laatste.
อืม
Hap.
Goed zo, kijk. Handen. Ja, goed.
Op.
เย
Kijk maar.
้
Oeh.
เก่งมาก
Applaus voor jezelf.
เก่งมากเลยค่ะ ไม่หรอกอ่ะ กิน เดี๋ยวป๊าป๊าไปเอานมพ่อไปเอาเผ็ด
Je hebt bijna geen kip, hè? Wil je nog wat kip? Ik heb veel kip.
Nee, genoeg voor mij hoor. Ik heb ook veel kip. โอ้ยใกล้ใกล้โอ้ยเมื่อเช้าไปปั่นจักรยานไปตัดผมจ้ะผมร่วงเยอะตอนแรกตัดเองตัดเองไม่เท่ากันก็เลยไปให้เขาตัดให้ค่ะ ตัดข้างหนึ่งข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวพอปั่นจักรยานไปฝนก็ตกเมื่อเช้าค่าตัดก็สิบแปดยูโรนะคะประมาณหกร้อยบาทบ้านเราเขาสับผมไม่ค่อยสะใจอ่ะไปสามล้านละ
Moet een beetje meer deze kant zo.
โซโอ เค
Kan ze recht drinken.
โอเคเดี๋ยวเออ even bye bye second กันโรเบิร์ตกำลังกินบอกว่า bye bye เดี๋ยว
Mhm.
เดี๋ยววันนี้เออเดี๋ยววันนี้เออเออเอออยู่นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะอ่ะพี่เดียบ๊ายบายก่อนเอาเอา
Haha,
เอา
grapje.
ครับเจ๊บ๊ายบายกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
Hm.
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเค